อโดีโคไกเนอเอมกโเดเปิดหนาดอจมาทาวลินอ่ามาทามูโดมาแล้วเนาะยนนามู้แะน้าจะลอยจะลอยที่ยาบาเมอนนามูโดมาเนาะเออเดเปิดหนาทิลนอะเออปเกเลฮากว่าดดดาเลพาติอาคืนเนาะว่าอูดาดีด้ดีแราะเกว่าดดเล็ลขหรรับู อิหล่ะเข้ากันได้แล้วถ้าต้นยาเดอะเปเลคึเลพาเตียคือเด้อเนาะอะบือบ้าท่อหลีบ้าดอลือซอเยซอเด้อบ้าบ้ากูจิล่ะอะเพอคือตะก้าล่ะนะเพอพาเลพาถอยปัวคาเคกะโลเนาะเนาะชาเดก้าเลยอะโผมาเอามาคือกันล่ะพาเตียสู้บือล่ะเด้อสู้กันเด้อนิโซเนาะตะเลยนิโซนิโซดอด้วยนะสู้เอะดะนิโซเจ เดบกตีนา no, so mm. ูบกตีบกตูดดูเจอคือรถเอะอะเวฮมีลอาคเลยนาะกว่าเวอตาบูดทีเนี่ยบูเดทีเดนอนเวอเมีมือเจม่บูเดที่าดเฮมีตมือบาเนาะก็ดาเวตะกุยเจนตกีตาเจ มาลู่บานเนี่ยมามาหมูยิ่โกรอยามาเสียอยมางมันดิโอเลอหมูกิ่โกลอเนี่ยบาดอมูกิโกรอกว่าเราก็อุปยันรั่วไปรอเนี่ยบาดอมูยิ่โก อบุเดที่จะเดาเวเหลืออเดีพูพนยาพูดไว้อาตารูนยาเคยเลยแหละมาคุดรอพัติไก่ตูอาเนีโซเอเนอะเพัตีิกดาสู้เดามดทาเจยเนาะหมดทศชานะ้ง ต่เศ้าจะจะอเลยมาโเลุยอาลา,าลาอาลาบอาาอาาอกเลย

lúc có là cho quý là cho qua โคดิกอกาเนาะปูเบ้โคดิกอกาดันญะเนาะเออเห็นหน้าโดจมะทาเนาะโจมะทาอยู่ละแต่หนิพอตะเล็กเนาะดันญะได้เปิ้นหน้ามุนโดมาเนาะเตะไปนะมุเจอะมะทามุเจดันญะได้อุบิลิเป๋ยละคะเนเป๋ยละหิละเออดะโคดิกอกาเนาะเออเดฮี้กะละใจ กว่าเช่เนะานะเอาไปกดไลค์กดติดตามกดซับสไครป์ที่กำลใจกว่าเช่เนาะ